สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดตัวแฟนหนุ่มรักครั้งใหม่ หลังผ่านมรสุมดราม่า ใบเตย พรพจี เปิดตัวแฟนหนุ่มรักครั้งใหม่สดใสกว่าเดิม หลังผ่านดราม่าผู้กำกับโจ้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรดังที่ก่อนหน้านี้ได้พักงานรักษาจิตใจตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับใบเตย พรพจี พิธีกรวันบันเทิง ที่ก่อนหน้านี้เจอดราม่าดึงไปเอี่ยวโยงกับอดีตแฟนหนุ่ม ผู้กำกับโจ้ ทั้งที่ใบเตยไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางคดีนี้เลย ซึ่งใบเตย พรพจีได้กลับมาทำงานหน้าจออีกครั้ง บอกที่ผ่านมาใช้หลักธรรมะเป็นที่พึ่ง และกลับมาทำงานวันแรก ที่ก่อนหน้านี้จิตใจมันเครียดมาก จนต้องเข้าหาธรรมะ บวกกับกำลังใจที่ได้จากครอบครัว พลังของคุณพ่อคุณแม่ส่งให้เรา วันนี้จิตใจดีขึ้น โดยล่าสุดชีวิตกลับมาสดใสสดชื่น ใจสีชมพู มีคนรู้ใจคนใหม่แล้ว อีกครั้ง หลังจากเรื่องราวผ่านมาได้ปีกว่าก็ได้ออกมาเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ ในวันเกิดก็ว่าได้ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ใบเตย พร้อมกับข้อความหวานๆว่า Happiest Birthday Girl Now Talk thirteen to me เปิดภาพหวานๆให้คนโสดได้อิจฉากันเบาๆ ซึ่งก็ได้เห็นรอยยิ้มที่สดใสกลับมาอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ